การติดตั้งและเตรียมการไฟบอลลูนไลท์ประกอบด้วย ชุดควบคุมและสายไฟและบอลลูนไลท์และเสาสูง 5 เมตร ทำการตั้งเสาเพื่อเตรียมความพร้อม ปรับหมุนเสาขึ้น การเตรียมกล่องควบคุมไฟบอลลูนไลท์โดยการนำสายมาต่อที่ Power Input และที่ Outlet ทำการแกะไฟบอลลูนไลท์ออกจากห่อ เพื่อนำขึ้นตั้งบนเสา เมื่อนำไฟบอลลูนขึ้นบนเสาแล้ว ให้ทำการหมุนล็อกให้แน่น นำสายที่ออกจาก Outlet มาต่อเข้าที่ขั้วของบอลลูนไลท์แล้วขันให้แน่น ระบบไฟบอลลูนไลท์พร้อมเปิดแล้วนะครับ ตรวจสอบความแข็งแรงของเสาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราไปดูชุดควบคุมนะครับ เสียบปลั๊กไฟ พร้อมแล้วเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟสีเขียวจะติดนะครับ ลำดับต่อมานะเปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลมให้กับไฟบอลลูนไลท์ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พัดลมจะเป่าเข้าที่บอลลูน บอลลูนจะมีการขยายตัวขึ้นนะฮะ ตอนนี้ขยายตัวเต็มที่แล้ว พร้อมแล้วเราก็ไปเปิดไฟนะครับ บอลลูนไลท์จะมีไฟอยู่2ดวง ดวงที่1และดวงที่2เปิดไฟดวงที่1เปิดไฟดวงที่2ไฟจะเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเสร็จภารกิจแล้ว เราก็ไปปิดไฟนะครับ จากนั้นเราก็ไปปิดพัดลม ปิดเบรกเกอร์ จากนั้นก็ถอดสายและเก็บเสา เป็นอันเปลี่ยนสลักตรงนี้นะครับ เพื่อสลับเสาขึ้นและลง จากนั้นก็หมุนเสาลงตามปกติ แล้วก็ทำการถอดสายครับ ทำการเก็บชุดอุปกรณ์ไฟบอลลูนไลท์ครับ